สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังหากระบะใช้งานอยู่ Mitsubishi Triton 4 ประตูต้องคันนี้เลยครับ ดุดันไม่เกรงใจฟอร์ดนะครับ Mitsubishi Triton 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับไฟตัดหมอกไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับสีดำเดิมจากโรงงานนะครับ Mitsubishi Triton คันนี้นะเกียร์ออโต้นะครับนี่ด้านหลังนะครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดกระบะ liner ยังอยู่ครบนะครับเราให้ไปแบบนี้กับลูกค้าด้วยนะครับไปดูห้องผู้โดยสารนะครับห้องผู้โดยสาร cruise control multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ หน้าจอ วิเป็นAndroid นะครับ ตัวนี้ระบบ Air Auto นะ เครื่อง ภายในสวยนะครับห้องผู้โดยสารนี่เบาะหนังด้วยนะครับคันนี้นะเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่อง Mitsubishi Triton เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงหน้า Mitsubishi Triton 4 ประตูให้ดูนะ ห้องเครื่องสวยนะครับเครื่องไม่รั่วซึมเป็นเครื่อง common rail นะครับเครื่องสภาพดีไม่เคยแกะห้องเครื่องเลยนะครับฝาเดิมสีดำเดิมจากโรงงานนะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้สวยๆไฟตัดหมอกก็มีมาให้แบบนี้นะครับ Mitsubishi Triton 4 ประตูนะสีดำเดิมๆจากโรงงานนะครับปี 2015 ราคาขายอยู่ที่ 519,000 นะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยนะครับพิเศษนะครับแถมเงินบ้านสูงสุดให้ 30,000 บาทนะครับ Mitsubishi Triton 4 ประตูแถมเงินบ้านให้ 30,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดแคปหน้าจอไว้เลยนะครับถ้าสนใจนะ inbox สอบถามเข้ามาทางหน้าเพจได้หรือว่าโทรมาที่เบอร์โทร 063-823-9996 หรือจะ walk in เข้ามาทางเต็นท์เราก็ได้นะครับ ฝ่ายขายเปิดให้บริการทุกวันนะครับที่ Easycar นะ